อ่าน้ำแข็งรอดใหญ่อย่างเงี้ย
ไอ้ช้อนนี่ไม่ต้องใช้มือ
เครื่องธรรมดาปั่นไม่ได้ มันจะมีสามเกียร์มีเทอร์โบหนึ่งสองเบอร์หนึ่งทำน้ำปั่นเบอร์สองทำไอติมแต่ว่าเทอร์โบเนี่ยเอาไว้สับน้ำแข็งหลอดเอาไว้สับหมูสับ
เธอเมื่อกี้น้องเขาคว่ำอย่างนี้เลยนะ
มันเอาไว้เฉพาะปั่นของใหญ่ทุกอย่างเลยเพราะว่ามะพงมะพร้าวแก่มันต้องขูดจากกระต่ายมันจะมีได้ เราสับยังไงครับ ปลายสุดเลยเป็นน้ำปั่นแล้วใช่ไหมล่ะกดเบอร์สองทำไอติม
ถ่ายให้เห็นหน้าเขาด้วย
พี่จำมาเลยว่ามันจะไม่กระเด็นไม่มีไม้พายไม่ต้องตำ
รูปรอ
ไม่ไม่ใช่ตัวครกอะ แล้วเครื่องมันนิ่ม มันนิ่มกว่า นิ่มกว่าเรา
เฉยๆนะ
อุ้ยไม่หมดหรอกสองแก้วน่ะ
อุ้ยน่ากินว่ะ เนาะ
เออเหมือนเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนอะไรวะ
มันก็ปั้นอ่าใช่ครับเหมือนเป็น
ที่
Slurpee บิงซูอะ
เออเออเออใช่
แต่ถ้าเราไม่ชอบเนื้อเนี้ยให้เราใส่นมข้นหวานมันจะเป็นเนื้อครีม
อ๋อ
ผักผลไม้พวกอะโวคาโดสตรอเบอรี่ครับพี่ มีมีใบมีดเยอะสุดแล้วทำอะไรเครื่องปั่นแล้วตอนเนี้ย ของเขาเลยนะของท็อปเลยอะ
ได้แล้ว
ขอใส่อันนี้ให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
ได้
นี่เอาน้ำสับปะรดก่อน
แม่ค้าห้ามจ่ายตังค์เขาบังคับเลย
ของเราสุดท้ายเลย
แม่ทุกคนเลยครับแม่ค้าเขาไม่ให้จ่ายตังค์
ทำไม
เขาให้ใช้ฟรีเดือนหนึ่งดีเข้าใจ เขาไม่สนใจหรอกว่าว่าพี่จะซื้อสดซื้อผ่อนนะแต่ว่ามันแค่ราคาสองพัน ใช่เดือนเดือน